สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมมีข่าวรูดิเกอร์นะผมที่ย้ายทีมอย่างแน่นอนนะผมโทมัสทูเคิลยืนยันเองนะผมหลังจบเกมที่พวกเราเนี่ยเฉือนเวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโทมัสทูเคิลนะผมนายใหญ่เชลซีของเรานะผม confirm เองเลยนะครับว่า อันโตนิโอรูดิเกอร์นะผมโอ้โหจะย้ายออกจากสโมสรเชลซีเนี่ยหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ ประการหลังนะผมทีมชาติเยอรมันเนี่ยเหลือสัญญากับเชลซีนะผมถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะผมทว่าสิงห์บลูเนี่ยไม่สามารถที่จะเจรจาต่อสัญญากับนักเตะได้นะครับเนื่องจากรัฐบาลอังกฤษนะผมห้ามสโมสรดำเนินการเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะแล้วก็การขยายสัญญานักเตะนะผม ด้วยเหตุนี้นะผมเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย ยี่สิบเก้า ปีนะผมจึงตัดสินใจที่จะโบกมือลานะผมเพราะไม่สามารถที่จะรอเจ้าของทีมใหม่ได้นะผมคาดว่าเรอัลมาดริดเนี่ยคือทีมเต็งที่จะได้ตัวของเขาไปครอบครองนะครับทูเคิลนะผมทิ้งท้ายนะว่าสถานการณ์น่ะคือเขาต้องการย้ายออกจากสโมสรเชลซีแล้วนะครับเขาแจ้งเรื่องนี้กับผมนะครับตอนที่คุยกันเป็นการส่วนตัวนะครับพวกเราเองแล้วก็สโมสรน่ะทำทุกอย่างเต็มที่แล้วนะครับถ้าพวกเราเนี่ยไม่ถูกลงโทษนะผมอย่างน้อยก็สามารถที่จะสู้ต่อไปกันได้นะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยถูกลงโทษนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้โกรธอะไรของรูดิเกอร์นะครับมันเป็นการตัดสินใจของตัวเขาเองนะครับ ก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ